ได้ใจสุด ครูเบญลั่นตรงๆกลางรายการ ปมเจ้าหน้าที่จะไม่เปิดข้อสอบให้ดู ครูเบญ ครูสาวสอบติดพนักงานราชการครูได้อันดับ1 ลาออกจากงานเตรียมกลับบ้านไปอยู่ใกล้พ่อแม่ ผ่านไป 3 วัน ชื่อของเธอได้หายปริศนา เจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจผิด เกี่ยวกับเรื่องนี้มีประเด็นน่าสนใจ ในรายการโหนกระแส โดยทางด้านครูเบญได้มีการบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาบอกว่าจริงๆแล้วคะแนนสอบของครูเบญไม่ถึง แต่เจ้าหน้าที่ผิดพลาดเลยขึ้นชื่อไปเป็นอันดับ1 แต่ถ้าจะเปิดข้อสอบของครูเบญให้สื่อดู ก็อาจจะละเมิด PDPA ได้ แต่งานนี้ด้านครูเบญขอตอบตรงๆในรายการว่า เปิดเลย เอาข้อสอบมาตรวจโชว์กันเลย ไม่ต้องกังวล PDPA เธออนุญาต และเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ